เรียบร้อย อยู่ไหม ให้กูว่าถ่ายก่อนดีกว่ากี่ตัววะเนี่ย
21 ตัวครับ
เฮ้ยปลา ตัวเล็กตัวน้อยก็ไม่พลาดครับ Hunter V6 ดู <laughs> กำลังจะถ่ายรูปตีเล่น ตีเล่นมันกินเฉยเลย <laughs> โอเคฝากผลงานด้วยครับ Hunter V6 Hunter V6 ตูมเดียวติดตัวเบ็ดมันดัดเกินธรรมดาของมันนะครับมันจะดัดเกินขึ้นนิดนึงเพื่อเปิดรับเวลาปลากัดนะครับมันจะติดง่ายมากเลยฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter V6 ใช้งานง่ายมากแค่เราตีไปแล้วเราก็กอกลับนะครับไม่ว่าเราจะเอาสายเลี่ยน้ำหรือว่าเราจะยกสายก็ออก action เหมือนกันครับฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter V6 โอ้มีไซส์ว่ะตัวนี้ Hunter V6 ตูมเดียวติด ตัวเบ็ดมันดัดเกินธรรมดาของมันนะครับมันจะดัดเกินขึ้นนิดนึงเพื่อเปิดรับเวลาปลากัดนะครับมันจะติดง่ายมากเลยฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter V6 กับคันที่เรางัดเมื่อกี้ก็คัน Nemesis พัดเบ็ด10 20แล้วก็สาย B2 โคนอสพัดครับโอเคถ่ายรูปครับ ลงคอไปเลย เงียบ ยังไม่ได้เดินไปไหนเลยครับ ตีไปอีกไม้กินอีกแล้ว ฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter V6 ใช้งานง่ายมากแค่เราตีไปแล้วเราก็กอกลับนะครับไม่ว่าเราจะเอาสายเลี่ยน้ำหรือว่าเราจะยกสายก็ออก action เหมือนกันครับ โอเคตีปลาช่อนไม่ต้องหมุนเร็วหมุนช้าๆก็พอครับ ถ่ายรูปครับ Hunter V6 ตัวเท่าๆกันเลยครับ มุมนี้3ตัวแล้วครับ Hunter V6 สีเขียว โอเคฝากผลงานไว้ด้วยครับไซส์ประมาณครึ่งโล นี่คันที่ใช้ก็เนมิซิสพัทเวท10 20สาย P2 โคนอตพัทครับโอเคถ่ายรูปครับ สงสัยจะไซส์นี้หมดทั่วประเทศเนี่ยดูแล้ว เอ้าอีกเฮ้ยเอ้ายังอยู่กูนึกว่าหลุดไปแล้ว กัดแล้วมันย้อนสายครับ นี่ตัวเล็กตัวน้อยไม่พลาด4ตัวแล้วครับหัวคลองนี้ โอเคฝากผลงานไว้ด้วยครับไม่ว่าจะตัวเล็กตัวใหญ่ก็ ไม่ค่อยจะพลาดนะครับเพราะว่า ด้วย ตัวเบ็ดที่เราดัดองศาขึ้นนะครับมันรับกับเวลาปลากัดเนี่ยมันกัดปุ๊บมันแทบจะติดเลยอะครับ โอเคถ่ายรูปครับ Hunter V6
ตัวนั้นก็ตีได้อยู่ ไปเอาตัวที่ว่าปีนั้นกัดแล้วตัวใหญ่กัดหลุดอะครับ นั่นแหละกลับไปเอาตัวนั้นแหละครับ
ตัวเล็กตัวน้อยก็ติดนะจ๊ะ5ตัวแล้วตรงนี้ ฮันเตอร์ V6 ถ่ายรูปครับ